สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพ่อแม่บำโอทุกท่านครับ วันนี้ครับก็มีฎีกานะครับนะ ไปค้นหาฎีกานะครับ ใกล้เคียงพื้นที่ 5 ไร่นะครับยึดถือครอบครองที่ดินในเขตป่าสงวนนะครับทุกท่านนะครับนะ ก็เราจะมาอ่านนะ FC ครับนะ เราจะมาอ่านให้ FC ฟังยาวๆเลย FC จะไปเร็วๆนะครับ จะไปเร็วๆ ประมวลกฎหมายมาตรา ม.90 วรรค 91 ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาม.15 158 วรรค 6 176 185 195 ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งม.249 ความผิดฐานทำไมใน ความผิดฐานทำไม้ในเขตป่าสงวนแห่งชาติโดยไม่รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติป่าไม้พ.ศ. 2484 อีดำมาฟังอีดำมาฟัง ไอ้แป้งมาฟังด้วยมาตรา 1.73 วรรค 2และพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติพ.ศ. 2507 มาตรา 14.31 วรรค 2กับความผิดฐาน มีไว้ในครอบครองซึ่ง ไม้หวงห้ามอันยังมิให้แปรรูปโดยไม้ดังกล่าวไม่มีรอยตรา ค่าภาคหลวงหรือรอยตรารัฐบาลขายและพิสูจน์ไม่ได้ว่า ได้ไม้ดังกล่าว มาโดยชอบด้วยกฎหมายตามพระราชบัญญัติป่าไม้พ.ศ. 2484 มาตรา 69 วรรค 2 ต่างเป็นความผิดสำเร็จในตัวเองแม้จำเลยจะกระทำความผิดในวันเดียวกันก็เป็นความผิดหลายกรรม ต่างกรรมสำหรับความผิดฐานเข้าไปยึดถือครอบครองที่ดินในที่ป่าสงวนแห่งชาติตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติพ.ศ. 2507 มาตรา 14 31 เป็นความผิดสำเร็จทันทีที่จำเลยเข้าไปยึดถือครอบครองที่ดินในเขตป่าสงวนแห่งชาติเป็นความผิดต่างกรรมกันกับความผิด2กรรมดังกล่าวมาข้างต้นจึงต้องลงโทษจำคุกและทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 จำเลยให้การรับสารภาพตามฟ้องแล้ว จึงต้องฟังตามคำรับสารภาพของจำเลยว่าจำเลยมีเจตนากระทำความผิดตามฟ้องโจทก์จำเลยจะฎีกาโต้เถียงว่าจำเลยไม่มีเจตนาทำความผิดหาไม่ได้หาได้ไม่ เพราะไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่ได้ยกขึ้นมาว่ากันมาว่าแล้วโดยชอบในศาลชั้นต้นจึงต้องห้ามมิให้ฎีกาตามประมวลกฎหมายวิธี พิจารณาความแพ่งมาตรา 249 วรรค 1 ประกอบด้วยประมวลกฎหมายพิจารณาความอาญามาตรา 15 โจทก์บรรยายฟ้องในความผิดฐานเข้าไปยึดถือครอบครองที่ดินในเขตป่าสงวนแห่งชาติว่า จำเลยเข้าไปยึดถือครอบครองที่ดินในเขตป่าสงวนแห่งชาติโดยทำไร่และทำคอกเลี้ยงโคกระบือเนื้อที่จำนวน 5 ไร่ <coughs> อันเป็นทำให้เกิดการเสื่อมเสียแก่สภาพป่าสงวนแห่งชาติเป็นการบรรยายถึงการกระทำทั้งหลายที่อ้างว่าจำเลยและกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติมาตรา 14 31 วรรค 1 เท่านั้นการที่ศาลล่างทั้งสองปรับบทลงโทษจำเลย ในความผิดฐานเข้าไปยึดถือครอบครองที่ดินในเขตป่าสงวนแห่งชาติโดยไม่รับอนุญาตได้ระบุว่าเป็นมาตรา 31 วรรค 1 เป็นการไม่ชัดเจนศาลฎีกามีอำนาจแก้ไขให้ถูกต้องได้ เนื้อหาฉบับเต็ม โจทก์ฟ้องว่าเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2541 เวลากลางวันจำเลยกระทำความผิดตามต่อกฎหมายหลายกรรมต่างกรรมต่างกันกล่าวคือจำเลยทำไม้โดยการตัดฟันโคนไม้กระโดนไม้แคป่าไม้ตะเบงไม้ติ้วไม้ตีนนกไม้มะค่าโมง ไม้กระหามและไม้โมกซึ่งเป็นไม้หวงห้ามประเภทกจำนวน54ต้นไม้ป่าดงภูสีฐานซึ่งเป็นป่าสงวนแห่งชาติโดยไม่รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่และจำเลยมีไม้หวงห้ามประเภทกดังกล่าวอันยังมิได้แปรรูปจำนวน54ท่อน ปริมาณ 9.86 ลูกบาศก์เมตรไว้ในครอบครองโดยไม่มีรอยตราภาคหลวงหรือรอยตรารัฐบาลขาย และพิสูจน์ไม่ได้ว่า ได้ไม้ดังกล่าวมาโดยชอบด้วยกฎหมายกับจำเลยเข้าไปยึดถือครอบครองที่ดินภายในเขตป่าสงวนแห่งชาติดังกล่าวโดยทำไร่และทำคอกเลี้ยงโคกระบือเนื้อที่จำนวน5ไร่อันเป็นการทำให้เกิดความเสื่อมเสียแก่สภาพป่าสงวนแห่งชาติ มีผู้ประสงค์รับเงินสินบนนำจับนำเข้าพนักงานจำเลยจับจำเลยได้พร้อมยึดไม้ท่อนจำนวนดังกล่าวเป็นของกลางขอให้ลงโทษตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติพ.ศ. 2507 มาตรา 431 35 พระราชบัญญัติป่าไม้พ.ศ. 2484 มาตรา 11 69 73 74 และ 74 จัดว่าประมวลกฎหมายอาญามาตรา 32 ริบของกลางและจ่ายเงินสินบนนำจับตามกฎหมายและสิ่งให้จำเลยและบริวารออกจากเขตป่าสงวนแห่งชาติจำเลยให้การรับสารภาพ ศาลชั้นต้นพิพากษาจำเลยมีความผิดตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติพ.ศ. 2507 มาตรา 4 วรรค 2 35 พระราชบัญญัติป่าไม้พ.ศ. 2484 มาตรา 11 69 วรรค 2 73 วรรค 2 274 74 ทวิ 74 จัดว่าเป็นความผิดหลายกรรมต่างกรรมต่างกันให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิด ไปตาม ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 ความผิดฐานทำไม้ในเขตป่าสงวนแห่งชาติเป็นกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทให้ลงโทษตามพระราชบัญญัติป่าไม้ซึ่งเป็นบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 90 จำคุก 2 ปีฐานมีไว้ในครอบครองซึ่ง หวงห้ามไม้หวงห้ามอันยังไม่ได้แปรรูปจำคุก 2 ปีฐานยึดถือครอบครองที่ดินในเขตป่าสงวน แห่งชาติจำคุก 2 ปีรวมจำคุก 6 ปีจำเลยให้การรับสารภาพโทษให้กึ่งหนึ่งคงจำคุก 3 ปีริบของกลางให้จำเลยและบริวารออกไปจากเขตป่าสงวนแห่งชาติตามฟ้อง คำขออื่นให้ยกจำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งพิพากษาแก้เป็นว่าฐานยึดถือครอบครองที่ดินในเขตป่าสงวนแห่งชาติจำคุก 6 เดือนมีลดโทษให้กึ่งหนึ่ง ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 และร่วมกับโทษจำคุกฐานอื่นคงจำคุก 2 ปี 3 เดือนนอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น จำเลยฎีกา โดยพิพากษาซึ่งพิจารณาแล้วลงชื่อให้คำพิพากษาศาลชั้นต้นอนุญาตให้ฎีกา ในปัญหาข้อเท็จจริงศาลฎีกาวินิจฉัยว่าที่จำเลยฎีกาขอแรกว่าการกระทำความผิดของจำเลยตามฟ้องเป็นกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทไม่ใช่เป็นความผิดหลายกรรมต่างกันตามที่ศาลล่างทั้งสองวินิจฉัยฉะนั้นเห็นว่าความผิดฐานทำไม้ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ โดยไม่รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ตามที่พระราชบัญญัติป่าไม้พ.ศ. 2518 มาตรา 11 73 วรรค 2และพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติพ.ศ. 2507 มาตรา 14 31 วรรค 2กับความผิดฐานมีไว้ในครอบครองซึ่งไม้หวงห้ามอันยังมิได้แปรรูปโดยไม้ดังกล่าวไม่มีรอยตราภาคหลวงหรือรอยรัฐบาลขายพิสูจน์ไม่ได้ว่า ไม้ดังกล่าวมาโดยชอบด้วยกฎหมายตามพระราชบัญญัติป่าไม้พ.ศ. 2548 มาตรา 69 วรรค 2 นั้นแม้โจทก์จะบรรยายฟ้องว่าจำเลยกระทำความผิดในวันเดียวกันแต่การกระทำความผิดของจำเลยดังกล่าวก็เป็นความผิดหลายกรรมต่างกรรมเพราะความผิดแต่ละกรรมดังกล่าวย่อมเป็นความผิดสำเร็จในตัวเองส่วนความผิดฐานเข้าไปยึดถือครอบครองที่ดินในเขตป่าสงวนแห่งชาติตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติพ.ศ. 2507 มาตรา 14 31 นั้นแม้โจทก์จะบรรยายฟ้องว่าจำเลยกระทำความผิดในเดียวกัน กับความผิดสองกรรมดังกล่าวมา แต่การทำความผิดของจำเลยในส่วนนี้ย่อมเป็นความผิดสำเร็จทันทีที่จำเลยเข้าไปยึดถือครอบครองที่ดินในเขตป่าสงวนแห่งชาติจึงเป็นความผิดตามกรรมกับความผิดสองกรรมดังกล่าวมาข้างต้นการกระทำความผิดของจำเลยดังกล่าวจึงเป็นความผิดสามกรรมต่างกันซึ่งต้องลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 ที่ศาลล่างทั้งสองลงโทษจำเลยสามกรรมเป็นกระทงความผิดโอ้โห FC ครับ พิพากษาแก้ว่าความผิดฐานเข้าไปยึดถือครอบครองที่ดิน ในเขตป่าสงวนแห่งชาติจำเลยมีความผิดตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติพ.ศ. 2507 มาตรา 4 31 วรรค 1นอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 1หมายเลขคดีศาลฎีกาแหล่งที่มากองผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลฎีกา โอ้โห FC ครับนี่ครับ ดำ มึงจะงานเข้ามาเนี่ย นะครับโอ้โหดำน้อง กฎหมายแรงจริง อีดำมาฟังเอานะมึงมาฟังเอาอีห่าเหวเอ้ยมึงอย่าไปทำมันผิดกฎหมายมันผิดเลยมันผิดเลยต่างกรรมต่างวาระด้วยมึงเอ้ย นะครับนี่เป็นความรู้ครับ FC ครับเนาะ